แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่โทรเรียกผมมากระทันหันแบบนี้ แม่มีเรื่องฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าครับ
เออ แม่กำลังจะเก็บผักพวกเนี้ยเอาไปให้เหมยไว้ทำกับข้าวนะลูก
แม่ ผักพวกนี้ แม่เก็บไว้กินเองเถอะ ที่บ้านผมอะมีทุกอย่างอยู่แล้ว
ฟู่ แม่มีเรื่องจะรบกวนฟู่หน่อยนะลูก เมื่อวันก่อนเนี้ย พ่อเราไม่สบาย แม่ก็เลยไปยืมเงินเพื่อนบ้านมาห้าพันบาท แล้ววันเนี้ยเขาก็มาทวงแม่แล้วนะลูก ฟู่พอจะมีเงินให้แม่ไหมลูก เออ ผลไม้ที่สวนบ้านเราอ่ะมันสุกแล้วนะกำลังจะเก็บขายได้ ได้เงินมาเมื่อไหร่แล้วอ่ะแม่จะรีบเอาเงินไปคืนเราเลยนะลูก <laughs> เมื่อวานเนี้ย แม่ไปหาน้องชายแกมา แต่น้องชายแก
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ยครับ แม่มีเรื่องเดือดร้อน ต้องใช้เงิน แม่ก็บอกกับผมตรงๆสิ แม่ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกครับ ผมอะ ลูกชายแม่นะ เออแต่วันนี้ผมไม่ได้พกเงินมาเลยครับ งั้นเดี๋ยว ผมจะกลับไปขอเงินที่เหมยแล้วมาให้แม่นะครับ
ฟู ฟูลำบากใจไหมล่ะลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่ลำบากใจหรอกครับแม่ แม่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกลับมา เออที่รัก คุณไปเอาเงินให้ผมห้าพันสี่
ห้าพัน พี่จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พอดีช่วงก่อนอ่ะพ่อผมไม่สบาย ทีนี้แม่ผมก็ไปยืมเงินคนข้างบ้านมา ตอนนี้เขามาทวงแล้วอ่ะ ผมก็เลย อยากเอาเงินไปให้แม่คืนหนี้อ่ะ
พ่อไม่สบาย แล้ว พี่ฟู นี่พี่จะรีบไปไหนเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ่ะ นี่เงินสองหมื่นพี่เอาไปให้แม่นะ
นี่
เมื่อกี้ พี่คงคิดว่าฉันโมโหแล้วสินะที่พี่มาขอเงินอะ แต่ที่ฉันโมโหอะ ก็คือพ่อเราไม่สบายทั้งคนนะพี่ทำไมเราสองคนไม่รู้เรื่องนี้เลยอะ อ่ะ พี่เอาเงินสองหมื่นนี้ไปให้แม่ ให้แม่ไปจ่ายหนี้ห้าพัน ส่วนที่เหลือให้แม่เก็บไว้ใช้นะ
ไหม พี่ขอบคุณมากเลยนะ ที่ห่วงใยพ่อกับแม่พี่ อย่างที่โบราณว่าไว้ไม่มีผิด มีลูกชายดี สู้มีลูกสะใภ้ดีไม่ได้
แค่นี้เองพี่ กว่าพี่พ่อแม่จะเลี้ยงดูเราโตมาได้อะมันยากลำบากมากเลยนะ ตอนนี้ท่านแก่แล้ว ถึงเวลาที่เราต้องเลี้ยงดูท่านแล้วนะ เงินแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
เออ พี่ว่า เหมยเป็นคนเอาเงินไปให้แม่พี่ดีกว่านะ ถ้าเหมยเป็นคนเอาไปให้อ่ะ แม่พี่อ่ะ น่าจะรู้สึกดีมากกว่า นะ
แม่คะ
อ้าวเหมย
แม่ ทำไมพ่อไม่สบายแม่ถึงไม่บอกพวกเราล่ะคะ แล้วแม่ไปยืมเงินคนอื่นทำไม ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่มีเงินสักหน่อย นี่เงินสองหมื่นบาทนะคะแม่เก็บไว้ใช้นะ คราวหลังถ้ามีปัญหาอะไรแม่ก็ต้องรีบบอกพวกเราตรงๆนะคะ
ทำไมลูกให้เยอะขนาดนี้ล่ะลูก
แม่เก็บเอาไว้เถอะครับ คนเฒ่าคนแก่น่ะ มีเงินติดตัวเอาไว้ยังไงก็สบายใจกว่า แม่อยากกินอะไรแม่อยากใช้อะไรแม่ก็ใช้เต็มที่เลยนะครับ ถ้ามันไม่พอยังไงเนี่ย แม่ก็บอกกับผม พ่อกับแม่น่ะ เลี้ยงผมโตมาขนาดนี้ ลำบากมาไม่น้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมอ่ะ จะต้องตอบแทนคืนให้กับพ่อกับแม่แล้วนะครับ ขอแค่ พ่อกับแม่น่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุข แค่นี้ก็เป็นบุญของผมแล้วครับ
นั้นวันเนี้ยเราสองคนต้องอยู่กินข้าวกับแม่นะลูก เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกสองคนกิน
ครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมจะไปช่วยเก็บผักให้แม่นะครับ
ได้สิจ๊ะ <laughs>
งั้นเดี๋ยวหนูไปเป็นลูกมือแม่นะคะ
ได้เลย <laughs> ขอบใจมากนะลูก